สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับ คลิปที่ผมจะเปิดให้ทุกคนได้ฟังกันอยู่นี้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตรรกะแล้วก็ความคิด โง่ๆสิ่งที่พวกเขาพูดเนี่ยผมเข้าใจแหละว่าต้องการอยู่เหนือไทยนะครับอยากให้ไทยเนี่ยดูด้อยนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่พม่าลบกับพม่าพวกชนกลุ่มน้อยของพม่าเองมันลบกันแล้วมันมีอาวุธกระสุนเนี่ยฮะเด็นกระเด็นตกมาใส่บ้านชาวบ้านฝั่งไทยหรืออะไรฝั่งไทย มันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับแต่ข่าวพวกนี้ก่อนที่ไทยจะปะทะกับเขมรเนี่ยเขมรมันไม่สนใจไงคือตอนนี้อยากหาใครก็ได้เว้ยที่อยู่ในทีมของกูอยากหาใครก็ได้ประเทศใดก็ได้ที่ดูด้อยดูเหยียดประเทศไทยได้พวกเขาจะมีความสุขนั่นเป็นความสุขเดียวที่คนเขมรกำลังมีความสุขอยู่ตอนนี้ เอาไปดูคลิปก่อนแล้วกันนะครับว่าผม จะพูดอะไรต่อจากนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันไปดูคลิปกันครับ
เอ๊มาหลังๆนี่รู้สึกอ่ะประเทศไทยไม่มีเงินซื้อน้ำมันหรือไงวะหรือว่าเศรษฐกิจแม่งสุดอย่างเงี้ยขาดทุนเพราะขาดทุนอย่างเงี้ยไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันเพื่อที่จะเอาเครื่องบินขึ้นขับไล่อะ ไม่มีน้ำมันขึ้นก็ไม่บอกหรือว่าไม่กล้าที่จะสู้กับพม่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะพม่ามันก็น่าจะสมน้ำสมเนื้ออย่างเงี้ยอยู่กับกูนี่แม่งขู่เอาขู่เอาพอเขามีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่งมุดหัวอยู่ในกะลาเลยที่นี่จะเป็นอะไรอีกอย่างเงี้ยเราก็รอรอดูอยู่นะจริงๆเนี่ยถ้ามันสักกันสักตังสองตังอย่างเงี้ยกูคิดว่ามันน่าจะสมน้ำสมเนื้อเพราะว่ามันมีเครื่องกุ้งเครื่องบินเหลือมันมีอาวุธที่พอฝัดพอเฟียงกันได้อะไรอย่างเงี้ยบ้านกูกับกัมพูชาเนี่ยโอ้โหแม่งขู่ชิบหายเลยเฮียไปเจอกับพม่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นแบบเงียบเลยไม่น่าแหละถึงพม่าได้เผากรุงศรีอยุธยาถึงสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะที่ขาดตาขาวนี่ว่าพอเอาจริงๆนะไม่กล้าพอกับกูนี่แม่งโอ้โหโชว์เหนือหน้าดูเลยแล้วก็มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะหมายถึงว่าดีไปหมดเหลือแต่ตัวเหี้ย
นั่นแหละครับ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงครับออกมาบอกว่าไทยเนี่ยไม่มีน้ำมันเหรอเศรษฐกิจไทยเนี่ยแย่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีเงินซื้อน้ำมันเหรอนะครับทีกับเขมรน่ะบินโฉบไปโฉบมาวุ่นไปวุ่นมานะครับทีกับพม่า อาวุธ ตกหล่นมาใส่ฝั่งไทยเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่ตอบโต้หรือว่าไม่กล้าบวกกับพม่าเออเห็นหรือว่าพม่าเนี่ยมีเครื่องบินเนี่ยสูสีกับไทยนะไทยมึงไม่ลองหน่อยเหรอไม่เอาหน่อยเหรอโน่นนี่นั่นทีกับพม่านี่หงอ คือเป็นตรรกะเดียวที่มันพูดแล้วมันฟังแล้วมีความสุขนะครับพูดแล้วดูด้อยค่าไทยได้คือพวกมันมีความสุขละเพราะอะไรรู้ไหมครับพวกนี้แม่งเก็บกดเว้ย อยู่ในประเทศพวกเองน่ะนะฮะไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงออกความคิดเห็นแม้แต่ด่าผู้นำยังถูกจับ แล้วจะกล้าทำอะไรได้ล่ะครับนอกจากด่าไอ้เสียมแบบพวกเรานะครับตอนนี้ประเทศไทยแม่งกลายเป็นที่รองรับระบายอารมณ์ของพวกแม่งละเพราะพวกมันเนี่ยปากดีทุกคนเลยนะทุกคนที่ผมเอามาให้เปิดฟังเนี่ยปากดีปากเก่งเฉาะเฉาะเฉาะแต่กับฮุนเซนอะไรก็ต้องอวยอะไรก็ต้องชมเศรษฐกิจแย่ ไฟถนนไม่ดีก็ไม่มีสิทธิ์แหกปากพูดฝืนทนใช้ไป แต่ทีประเทศไทยเนี่ยนะครับ ผมกล้าพูดตรงนี้เลยต่อให้พม่าก็ไม่กล้ามีเรื่องกับไทย คุณรู้ไหมพม่าทุกวันนี้เกรงใจไทยจะตายอยู่แล้วนะฮะไม่เหมือนพวกเขมรหรอกครับพึ่งพาเศรษฐกิจไทยแต่เสือกปากดีผมจะบอกให้นะครับว่าพม่า ต้องเกรงใจไทยเพราะอะไรรู้ป่ะ ไทยไม่ขายไฟฟ้าให้ก็เห็นไหมครับชาวบ้านเดือดร้อนจะเป็นจะตายใครไม่ขายน้ำมันให้ก็เดือดร้อนจะเป็นจะตายทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ครับพม่า มีประเทศเดียวที่ support เขาอยู่ตอนนี้ไม่ได้ support เรื่องอาวุธหรืออะไรนะครับ support เรื่องข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค มีไทยกับจีนแต่จีนเนี่ยมันแฝงด้วย ผลประโยชน์แต่ไทยเราเนี่ยผลประโยชน์เดียวที่ไทยได้กับพม่าคือผลกำไรจากการค้าขายเท่านั้นเราไม่ได้หวังว่าจะต้องเข้าไปเอาพลังงานในพม่าโน่นนี่นั่น ทุกครั้งที่ ไทยเราเนี่ยนะครับไทยเราเนี่ย มีปัญหากับพม่าพม่ามันก็จะถอยให้เราไม่ว่าจะเป็นพวกชนกลุ่มน้อยตอนนั้นที่มีปัญหาว่าพม่านะครับล้ำเส้นเขตแดนจำได้ไหมทุกคนมีอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนี้ข่าวเงียบไปแล้วเพราะพวกเขาก็ล่าถอยกันไปเพราะว่าเหมือนกับเป็นพื้นที่ no man's land เหมือนที่ไทยมีปัญหากับเขมรนั่นแหละเป็นพื้นที่ no man's land เป็นพื้นที่ที่ยังไม่สามารถตกลงได้ว่าของใครจะอยู่จุดไหนจุดไหนนะครับคือแผนที่มันยังไม่ชัดเจนในเมื่อพม่าเองก็ไม่สามารถจัดสรรที่ตรงนี้ได้เพราะเขตพื้นที่การปกครองตรงเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับพม่าถูกไหมครับพม่าเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ชนกลุ่มพวกนี้มันไม่อยากหาเหาใส่หัวหรอกมันไม่อยากมีปัญหากับไทยหรอกเพราะมันรู้ถ้าเกิดมีปัญหากับไทยจะเกิดแบบไหนมันทำให้เห็นแล้วครับว่าเขมรโดนแบบไหน ผมกล้าพูดตรงนี้ได้เลยว่าพม่าเองแม่งก็ไม่กล้ากับเราเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะในประเทศกูแม่งก็จะแย่อยู่แล้วมึงเอาส่วนไหนมาคิดว่าเฮ้ยพม่าจะต้องมาเก่งกับไทยกล้ากับไทยนี่คือสิ่งที่เราได้ฟังได้เห็นแล้วรู้เลยนะครับว่าคนชาตินี้โดยเฉพาะชาติเขมรนะครับคือขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ได้เหยียดไทยได้สักนิดสักหน่อยขอให้ได้ดูถูกประเทศเราได้สักนิดสักหน่อยขอให้ได้แซะสักนิดสักหน่อยคือแม่งไม่รู้เลยเหรอว่าที่พม่ามันรบกันอยู่ทุกวันนี้มันรบกันเองมันไม่ได้มาเกี่ยวกับไทยเลยเออมันไม่รู้เหรอถามว่ามันไม่รู้มันรู้ครับผมเพียงแต่มันอยากแซะประเทศเราเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรปล่อยให้มันแซะไปเราก็จะได้รู้ได้เห็นรู้เส้นเห็นชาติของคนประเทศนี้นะฮะต่อไปในอนาคตนะฮะลูกหลานพวกเราหรือว่าคนพวกเราที่ยังอยู่ทุกวันนี้จะได้รู้ว่าคนแม่งชาตินี้แม่งคบไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะโดยเฉพาะหลายๆเรื่องหลายๆราวที่โดยเฉพาะที่เราเจอกันมาแล้ว พื้นที่ No Man's Land ของไทยก็มีของลาวก็มีพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปักปันแต่ถามว่าลาวกับไทยมีปัญหาไหมไม่มีไทยกับลาวบอกอ่ะงั้นตกลงกันไม่ได้ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ห้ามใช้ประโยชน์แค่นั้นเองก็จบ พื้นที่ตรงนี้ห้ามใช้ประโยชน์พม่าเองก็เหมือนกันพื้นที่ตรงนี้เรายังไม่ได้ปั่นแบ่งปันปักปันอะไรกันให้เรียบร้อยว่าของใครเป็นของใครก็ห้ามใช้ประโยชน์ทั้งสองประเทศก็เป็นพื้นที่ป่าไปเขียวๆไปห้ามมาตัดห้ามมานู่นนี่นั่นแต่เขมรไม่ครับผมขุดคูเลตนะครับขุดคูเลตเผาศาลาตีมุกนะครับคือแม่งเจ้าเล่ห์สุดๆไอ้ประเทศเหี้ยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผู้นำมันแล้วเหี้ยแต่ผู้นำไม่พอนะ ประชาชนมันก็เหี้ยเหมือนกันครับผมเออนะฮะคือแม่งทุกอย่างพยายามหาเรื่องด่าไทยพยายามหาเรื่องแซะเราทุกวันแต่สุดท้ายรู้ไหมครับคืออะไรอยากให้ไทยเปิดด่านจะตายแล้วตอนนี้พูดตรงจะตายแล้วผมอยากรู้เหมือนกันถ้าเขมรน้ำท่วมมันต้องมีสักวันแหละทุกคนนะฮะ ทุกประเทศโดนหมดแต่แซะประเทศไทยเวียดนามโดนหนักกับเราอีกอินโดโดนหนักกับเราอีกมาเลก็หนักนะครับไทยก็หนักลาวยิ่งหนักทุกปีนะครับไม่แซะนะฮะแซะไทยแต่ยอมรับว่าไทยปีนี้หนักนะภาคใต้ท่วมหนักมีผู้เสียชีวิตแล้วก็เศรษฐกิจหาดใหญ่คือแย่นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังถึงความ งี่เง่าของประชาชนชาวเขมรโดยเฉพาะไอ้คนนี้นะคือไอ้คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะออกมาพูดไทยแทบทุกวันด่าเราไม่ใช่ทุกวันเนี่ยรายชั่วโมงก็ว่าได้นะครับรายชั่วโมงเลยแต่ผมว่าในมุมของผมนะมุมผมนะเท่าที่ผมไปฟังคลิปไอ้บอยมาไอ้บอยมันยังรับฟังคนไทยบ้างนะแต่ไอ้นี่คือไม่ครับผมหัวก็ไม่มีผมอยู่แล้วครับหัวชนฝาครับคือที่มันใส่หมวกอยู่ตรงนี้เพราะมันอายมันไม่มีผมนั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะทุกคนมีดูคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ